ยังเหลือแต่หัวมัน ตกหวานโอ้โว้โว้
อืม
อุ้ยงูหยังเป็นอันนี้
เออ จับ จับเอาไหนจับสนุกกัน
ของแท้วะดิไปเลยไหมอยู่ยังไปเลยไหม
อยู่ไหมแอบได้ครับ
โอ้ เอาสบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆมื้อนี้กะบ่าวซีกะ มีโอกาสได้ได้ไปการเพราะว่าฝนหากะตกใหม่ ช่วงนี้ฝนหากะตกไกลสะพอดละดวน เดือนสี่เดือนห้าแล้วเดือนนี้ไกลสอดสงกรานต์ละพอดีฝนตกก็เลยว่าพากันไปการมากับหมู่คนหนึ่ง เพื่อการเลาะไปทาง การ การปลาแล้วก็การเครียดแล้วการงูสิงนอนตามมันผมไม้ไผ่นี่ หาเลาะเบิ่งนกเบิ่งหนูเลยเลาะการตามห้วยนั่นแหละ ทั้งปูทั้งปลาไปนำ พ่อวะ
บ่ยังบ่พอ
บ่พ่อวะ ลองกาดมาเลยเอียนก็มีได้ห้วยนี่นะ
มีก็
เอียน โอ้เฮาการลงเนาะมันสิคุ้นหมดแล้วเบิ่งคักนี่
ถึงว่าก็คือว่าเอาไปอุ่น
เนาะไปทางออมพัฒนาการขึ้นมาเนาะ
การเทียบลงและการขึ้นมา
อ๋อได้ได้ เสียงนก เสียงนกเป็นนกเป็นนกเขาวะ นะปุ๊บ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 อยู่ เอาลองมาเสียหาเลาะไปเบิ่งว่าเมื่อกี้ก็ยินเสียงนกบินละ เว้าหลังโพด
มาลำปางมาลำนี่
บ่ลำอยู่น้ำท่อน หาเหยื่อหมดเลยงูสิงนี่มันนอนนอนน้ำปลายนี่แหละมันนอน โอ้มีแต่ปลาน้อย ปลาน้อยเนาะ
มันอะไร
ปลาน้อยหลาย
วิ่งอะไรวะ
ปลาคอปลาคอ
ทั้งเลยล่ะ ไปใช่ละ
รีบลงรีบลงนะ เอาดูบ่าวไอ้อันนี้เอา
ไม่เห็นล่ะ
บ่เห็นละ
อ่ะ
โอ้ตัวปักใหญ่ซ้ำปติใหญ่ซ้ำปตีน โอ้ย ปลาเท่าที่ตมนี่เนาะ
เลิกอีกไปบ่ได้
ไม่เป็นไรวะ ออกมา ออกมาในทางเลย เสียงตัวยังออกออก นกยางนกยาง ตกละ ยิงตกละ โอ้ เออ เดี๋ยวตัวนึงน่ะ นกเจ้าคิดว่านกย่างบ่แม่นนกย่างนกเจ้า มันนอนอยู่นี่ หมานอยู่หมานอยู่ ไม่
อยู่ในข้าน
<laughs> ไปจังสิบ่หมานไปใส่เพราะมันเอิ้นมันยิงปลาคอเมื่อกี้คือว่ามิดจ้อย
เอาเอาเขียด
โอเคเหรอ เอา ใส่กระเป๋าไว้
ว้าย ตัวใหญ่ใส่ถุงมัดช่วยมีลาบลำอื่น
อืม พอได้ปีกเนาะ เอาสองคนเฮาก็สิพากันขานลงตามห้วย นะขานลงไปเรื่อยๆเนาะขานลงไประยะหนึงจังการท้องนาเบิ่งเนาะ
อืม
ไป เอาค่อยขานมึงเด้อกี่พ่อปลาขอตัวนึง มันสิการนกกับการงู ทำล้างงูร้ายเลยห้วยนี่เนาะ
ก็มีอยู่
มามาแต่ละเทื่อบ่ได้พลาดได้เนาะ
อืมตามเคยมาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ ตัวยังว่าดินอยู่น่ะ ตัวยังดินปุ๊บปุ๊บพาไปทางนี้ ฟังเสียงบ่ได้น้อยเด้อน่ะ โอ้เรียนเป็นเรียนเลยเนาะ เอายอมมาเลย ยอมมันถือว่า
จัก คือสิถือ
มันบ่ส่งดี
ถืออยู่ถืออยู่
ถือว่ะ
หมานจ้วย
โอ้ยมันต้องไหนจังซี่แหละ
ฝีมือบ่ธรรมดา
มันต้องแนวนี้แหละเบิ่งเบิ่ง
นี่ตัวใหญ่อยู่
เออของแท้ <laughs> เนาะ เก็บหาเก็บสิบไปพอได้ ปิ้งได้ป่นมื้ออื่นนี่
ตัวนั้นก็ดี
สองปลาขอตัวนึงโอ้ยตัวนึงไอ้
เห็นว่าปลาขอกันก็ว่า
หาเลยหาเลยมันจอดอยู่เนี่ย มันชอบอย่างที่ว่า เด็ดเอาเลย
เอาเอาเอาและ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 
เดี๋ยวเลย อ้ำโอ้ยผาดเลย
โอ้ มันดีบ่ลง
โอ้
อุ้ยฝีมือตก มันก็ต้องมีฟาดแหละ
จัง จังหวะเผาจังหวะเผาคนแท้ๆยังไม่ถึง หอยเอาวะบ่เอาติหอยเนาะ
บ่มีหลายละ
หอยนะ อยู่เพื่อนน่ะ
เออ
ไปไปเก็บมึงเก็บวะ
ไปเอาเมื่อคืนนี่ได้อยู่น้องลม
โอ้บ่ มือถ้าต้มเนาะ
อืม มันสิฟาดอีกบ่
เช็ดถือว่าปลาคอนี่เฮ้อ
อ้าว
เอ้า อ่าฟาดดีๆ
ขาด ขาด นี่นี่นี่มันเมามันนี่
อ๋อเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใช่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 ดูไหม
ไปใส่แล้ววะ
โอ้ยเดี๋ยวคุณพอเนาะ เดี๋ยวมันมุนกบอยู่นี่
ตัวใหญ่อยู่นี่
จุดตัวมา
อืม
เออยามันไปตัวไหม เอาคักตีนะผ่านปลาเขานี่
เอ๊ะชี้มือตกตรงนี้มันบ่ได้ออกลาลูก
ปลาขาวหน่อยยับเนาะ ปลาอยู่ปลาขาวปลาซิวปลา ขาวซ้ำซ้อนเนี่ย โอ้ยมันโตพี่สังไอ้มันคือพี่เลือกแท้ไอ้
เนี่ย
นี่น่ะ
ไม่เคย
นี่จับมันเต็มหมดกกไม้นี่เนาะ
จักเลย ไม่เคยเห็นเลยเอ้ย
เอามาให้แต่ดู
ตัวแม่กันน้ำน้ำมันดิ
ป้าเจ้า
มันนอนนั่นนี่เนาะ
คือลายพี่เล็กเนาะ มันนอนเนาะ
เออ
คิดว่านอนอยู่น้ำน้ำเนาะ
เห็นนี่เออแม่นเห็นตอนซื้อมันลอยเลยนี่
ไอ้เอียนไอ้ เอียนเอียน นี่ นี่เนาะ น้อยพอตี ตัวน้อยพอเนาะ
เออ
น้อยพอเนาะ
อืม
เอาเนาะ
ฝดเห็นไปแล้วคือ
พาพอโอ้ลุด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  พี่พี่ไอ้ไอ้พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ เธอตีนั่น นี่นี่นี่ เดี๋ยวตามไปตามไป ว้าวตัวจนขาดเข่งเลยยังไปได้เฉย มันรอแล้วปลาคอตัวนี้นะ ต้องตายแน่ๆ
มันบ่ตายยำเห่ามันตายบนอื่น มันไปละขาดเข่ง คือหลุดว่ะ
เนาะ มันถึงลูกเดียวอ่ะ
สองโลข้างแน่นะ
เจ้ายังมุนมุนกุ๊บเดียวเลย
จับบ่ทันเนาะ
อืม ไหวอยู่ที่ไหน เลยมุนกุ๊บอยู่นี่
ไม่ใช่อยู่บนเก่าเฮายิงวะ
ลองห่มดูเท่าตีนนี่ เท่นเนี่ยเท่นเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วคนไปทางหลังคนไปวางใหญ่คน
ว่า
ไม่ใช่อยู่ให้จริงสองสองบ่ แต่มันถ้าเฮากันนี้
เอาไปต่ออุ้ยได้ผ่านกันผ่านสามเดือนละยิงประคอมกี่คาดเคิงเลย ยังบ่ตายเลย ได้ผ่านฟ้านี่ เสร็จแล้ววันนี้บ่าวไอพาลงทางแล้วบัดนี้
บ่ได้บ่ได้ฟ้าลงเด้บ่ได้คนไปก่อนเนาะ
<laughs> สิไปทางไหนบัดนี้
จักไปทางนี้ล่ะ
เอาไปทางไหนวะ
อืม
เอาไปใส่ห้วยก่อนวะ
เออไป
เอาไปใส่ห้วยแล้วจังหาลัดสองทางหน้าเนาะ
อ่ะ
คิดว่าแม่นแล้วที่ทางห้วยนั่นนะ
แต่มั่นใจแล้วนะ
เออมันใจแบบไปเบิ่ง
แต่มันเอาตึบหน่อยนึง
พากันลงมาเลย <laughs> ประมาณสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวนี้นะ คิดว่าตอนที่แรกว่าคิด อาการเลาะห้วยราชการขึ้นมาหาทุ่งนาหาการเบิ่ง นกเบิ่งหนูนอนเบิ่ง วันนี้ขึ้นมาลาดขึ้นมา ลงทางซ้ำบาดนี้ พากันฮู้ไปซินี่เบิ่งแล้วสิพ้อทางหรือบ่ เอาไอ้เขาย่างไปย่างมาขึ้นมาพ้อทางวันเก่าอีกวันนี้
กลับทางเก่า
ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้เขาขึ้นมาอยู่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
นั่นแหละกลับทางเก่า
ไปยังเขาขึ้นมามองนี่ที่เมื่อกี้นี่นะ
ฮะ
เขาขึ้นมาอยู่มองนี่ที่เมื่อกี้นี่
อ่า
เนี่ยแล้วเขามานี่ตัว ไปจะไหนลงอีกหั่นน่ะ บ่ธรรมดาย่างสามสิบนาทีอ้อมไปอ้อมมามาฮอดวันเก่าอีกเดี๋ยวนี้ เรามาสิกลับ กลับคืนไปทางเก่าอีก มันมาสิเป็นพ่อทางว่าถ้ามันพ่อทางเก่าก็สิ แหละย่างไปตามหันแหละ พี่ บอลมาพ่อวันเขาทางแล้วไอ้ มาพ่อวันเขาทางทางแล้วมาพี่ ว้าย อันนี้ยังมีจิตใจอากาศไม่ได้ลงปลากันนี่ ใส่ เครียดวะ เออเนาะมาจับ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 
คิดว่าซั่น
เสร็จ
จับบ่ได้
เออ บ่ให้ฟาดนะ ที่มือเพิ่น อันนี้คือฝนตกธรรมดาเนาะไปตกแห้งเนาะ
อืม
คืออยู่แถวบ้านเว้ย
บ่ค่อยฝนตกแรงหลาย
เออ เห็นนี่บ่ อ่ะเก็บเอาหลายๆ พี่พี่ตัวนึงพี่ ปะ เสร็จ จับแน่ เอา
เอาเคียด
อ้าว
เตรียมของเลย
ให้มันเต็มเนี่ย เจ้าคือนอนคักแท้
จับ จับเอาไหลจับสนุกกันนี่
บ่บ่เอามันนอนโดดยังน้อยอยู่
จับเพิ่งนี้ จับลิ้น
เอาอะจับเบิ่งสิวะ
อ่า
มาสิจับ โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยววับ ไอ้ไอ้ ตัวนึงเขาอยู่นี่ตัวใหญ่เลย มาลัดฝั่งนี้เนาะ ยังมาลัดฝั่งนี้
ลัดจวด
ไป เบิ่งเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่
มาเต้มาไป
โอ้เดี๋ยววับตัวใหญ่เลย ซ้ำสองนิ้วเฮ้ย เบิ่งให้หลายละ มันลากขามดิ
หักไป
โอ้ถือว่าเยอะอยู่ครับเปิดไป
เปิดบ่ได้สิ
เอาตัวนี้คือปีนขึ้นมาเทิงสิ
กระปาด
ตัวนั้นน่ะ
อ่ะ แกะมันจะ
ชาตินี้ ขอฝากบอกว่า
สี่
อืมของ แท้
กูมันของจริงกูมันของแท้
อืม ประมาณสามสิบปลายตัว
กลัวก็
กว่าวะ
แหมจับจนเมื่อย
สการไปทางไหนต่อป่ะนี่
เรียกตัวนี้ การเท่านี้แหละ
ว้าเสียงขันขากเนาะ ฤดูหนาวแล้วฤดูโอ้ฤดูร้อนแล้ว <laughs> ว่าผิดความเสียจากนอน จากโมงเป็นเก้าโมงแล้วจากนี้ โอ้พอดีสิบโมง
มันจะใส่เรา
สิบโมง อ่ะสถานการณ์มาแถวนี้เบิ่งเพราะว่า
การที่สนุก
เพราะว่าอันน่ะเขาเจ้าอันจูดปลามันเปลี่ยน อืม เขียดนี่มันออกมาตามมันนี่เลย เป็นเขียดเป็นหนูตอนมาพ่อหนูสองสามตัวแต่บ่ทันจักตัวเลย ไอ้ไอ้ เอา สิยากหน่อยนึงเพราะว่าถือของมาแต่น้อยเดียว ถ้าว่าจับได้ตอนนั้นได้เอิ้นเพิ่นมาเอา อืม
นี่เป็นไงแท้
ว่าของแท้เนาะ
ว้า
พ่องูนอนเนาะ งูยังงูสิงวะ
ยาก
งูสูงเถอะวะ
ตกบ่บ่ พอพออบอยู่ได้
ว่า แม่นบ่งูยังล่ะ
ยาก เลื่อมๆอยู่
เอาบ่
เอาแล้วนะ
เอาตึก โอ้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 
ว่ามันงูไอ้ตก <laughs> เจ้าเบียร์
อยู่เฉยกูหั่น
ย้อนกะ
เอาเอาอีกบ่นึง
คือบ่
ใกล้สิตกละยังนิดนึง โอ้ยเซ็ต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  ยังน้อยนึง เซ็ตสิตกละ
ลึกลึกลึก
บ้านนี้ตกเลยบ้านนี้ถ้าถึกแถวนั้นน่ะ
ใช่ล่ะ
ดี เซ็ตเซ็ตเซ็ตหางมันตกลงไปละ ยังเหลือแต่หัวมัน ตกบานโอ้โว้โว้ อุ้ยงูหยังเป็นอันนี้ อ่าเอ้ยคิดว่างูสิง
งูหยังวะ
งูสิง ฮะ
โอ้อิหยังวะบ่เคยเห็น
งูหยังวะ
จัก
งูสิงปลอมบ่
ได้ลายอยู่เนาะ บ่แม่นงูเขียวอีก
งูสิสังวะ มองเนาะ
อืม
เอ้ยเอาบ่
ค่ะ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 
เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นหรอก
บ่เคยเห็นเนาะ น้อยคิดว่างูสิง โอ้ไอ้ มันพอแล้วเฮ็ดจังบ่หลายเนี่ยเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็การอยู่หั่นนี่ เขาเจ้าก็การอย่างเซ็งเซ็งโคมอยู่พุ่น เออ
โอ้
สองคนบ่หั่นน่ะ สมพอแล้วการที่ว่าบ่อยาก เห็นหลายปานใดเครียดนี่ ธรรมดาเนี่ยออกหลายเด้อเขียนนี่ มีบ่ไอ้ทางนั้นน่ะ มาทางพี่ ไอ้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  ไอ้มาโคมมาโคมแซงแซงมาเบิ่งไปเบิ่งไป มาเบิ่งไปมาเบิ่งไป
ยัง
จักมันแซงแซงแซง
ฮะ
มาโคมมาโคม
แซง แซงยัง
เห็นบ่ แม่นบ่ของแท้บ่
บ่แม่นผีวะ
ของแท้บ่ดิไปเลยแม่อยู่ยังไปเลยแม่
อยู่ แอบแม่
โอ้ ไปได้ทางหนึ่ง
ทางนี้ทางนี้
ให้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ย มันว่างน้ำกระจับเลย เออปลาปลารถเนาะ ปลาเถอะมันจะมันแสงมียัง ย้อนแป๊บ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 อยู่มันแบบมันยุบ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 ไปอยู่ ฐานนะฐานนะ พากันแล่นลงมา เอ้ยเอามาเลยบ่ เนาะอย่าพารถเอามาเลยเนาะ อย่าพารถเอามาเลยเนาะ เออ โอ้ โอ้ย ไปได้เมื่อยบ่
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
แต่แต่เกิดมาบ่เคยเห็น
ตาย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 เอาน้ำมากินก่อนลูก
กินน้ำสิ ดีแต่มาไกลแล้ว
มึงคิดมึงคิดว่าอะไรแม่นแม่นยังมึงคิดว่า
ของแท้
ของ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้อันตรายเลย คิดว่าฝนตกใหม่ๆสิได้กบเลย ถ้ามึงมาคนเดียวมึงกล้ามาบ่บัดนี้
ฮะ บ่มาแล้ว ย้าน บ่เห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตั้งแต่ไปหาอยู่หากินก็บ่เคยพ้อเลย
อืม เมื่อยสูบยาก็บ่แซ่บ สิเมื่อทางใดล่ะบัดนี้ อ้อม
ออกมาเลย
อืม ยังกล้ามาบ่บัดนี้
บ่มีหมู่บ่กล้าเลยเว้ย
โอ้
เพราะถ้ามีหมู่มีหมู่อีกคนนึงเฮาเข้าไปเบิ่งเลย เนาะ กล้าบ่เข้าไปเบิ่งนี่
คันมีฮอดสามสี่คนสิจะเข้า
เนาะ
สองคนจะย้าน
<laughs> เห็นลายมัน <laughs> อย่าหาวหาวกับฝนตกใหม่นี่อย่าหาว <laughs>
เออฮอดรอน้ำท่วมจึงมาบัดนี้
โอ้ยังเมื่อยอยู่เลย
โอ้ย
พาเรียนไปไป
บ่กล้านอนไร่นอนนาแล้วข้อยบัดนี้ ที่ไหนที่นาทางพี่อีก
<coughs>
โอ้ยแล่น สิเป็นไออยู่
เออ ระหว่างสองคนนั้นเถอะเบิ่งเด้อสองคนนั้นเฮาเห็นเขากาดแต่เขามาพออีก
เออ
สัญญาณสิปบตายคือเฮาเลยเบิ่งคักนี่
สองคนหาก็ไปทางพุ่นเลยเนาะ
เฮาอ้อมมาทางนี้เลย บ่กล้าไปแล้วทางนั้นนี่ การไปคิดว่าสิการไปถงตัวนั้นพอดีการไปพ้ออันจักแม่นแสงวิสังเฮ็ดได้แบบแบบแบบขึ้นนี่
แสงใหญ่อยู่เดะ
แสงใหญ่อยู่ประมาณนั้นน่ะขออนุญาตนะประมาณสามกำปั้นนี่แต่ว่า ระยะห่างก็สิมีอยู่ประมาณ สี่ห้าสิบเมตร พอสมควรเห็นนี่นะก็สังเกตมาแต่โดนแล้วเพราะว่าเห็นบ่าวไอ้กำลังย่างไปทางก็เลยเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งเอิ้นมาเบิ่ง <laughs> ถามเพิ่นข้างแหน่เพิ่นว่าย้านแม่นของแท้ก็เลยพากันแล่นเลย แต่ว่าถ้าจริงๆหั้นบ่าวซีก็เคยไปเลาะ หายิงนกยิงหนูตามภูตามป่าก็ บ่ค่อยพ้อหยัง แต่ว่ามื้อนี้คือว่า ต่างถิ่นเนี่ยบ่บ่เคยออกมาหากินแถวนี้ มาก็เลยพ้อ แต่ก็บ่แน่นอนว่ามันแสงหยัง
แต่ว่าคืออยู่นะ
แต่ว่าคือว่าเคยพ้อที่แสงแบบนี้
เคยเคยเบิ่งในหนัง
เคยเบิ่งในหนัง
เคย <laughs>
โอ้ย
คืออยู่ เบิ่งเขาจะไลฟ์สดคือว่าแม่นนะ
เออ
ก็มามื้อนี้ก็คือว่าสิ้นแปดบ่เขาเว้า
สิ้นแปดแบบนี้นะ
เออคือว่าจังซั่นน่ะ
นะ
สงสัยอยู่เด้หุ้ยขนลุกเว้ย
ว่าเราคนลุกเนาะ
อ่ะ
เอ้ามีแต่มาฮอดนี้ก็บ่มีหยังได้ ถือว่ามามาพ้อแบบนี้ได้ก็เลยว่าสิพากันกลับเรือนกลับซาน ใครที่เข้ามาใน มารับชมในคลิปนี้ก็ขอขอบอกขอบใจสำหรับมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันพ้อกันในมื้อหน้าสบายดี
สบายดี
อืม
เมื่อมื้อนี้บ่มานแล้ว
บ่หมานเนาะพ้อแนวบ่ดีอีกเนาะ